กครับขอโทษครับ
เล่นว่า <laughs> เออรู้สึกถ้าจำไม่ผิดอาจารย์บอกว่าได้อินไว้แล้วก็อาจารย์บอกว่าไม่รู้คืออะไร ตอบอาจารย์ไปแล้วว่า ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะมีผู้รู้มาพูดในรายการอาจารย์บอกเอองั้นผมก็รับรับไปก่อนแล้วกัน
อ๋อ
เออ
คือคือรู้สึกว่าถ้าได้รับอินไว้รอบนี้จะได้รับอินไว้เพิ่ม หมายถึงว่าสามารถอินไว้คนอื่นเพิ่มได้ประมาณเจ็ดแปดคนอะไรได้
อืม ก็เหมือนกับเอ่อคอนเซปต์ Gmail
ใช่ใช่สมัยก่อน
สมัยก่อนนู้น
สมัย
ค่ะ
ผมยังเด็กๆอยู่ครับโห
เพราะฉะนั้นเอ้ย <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนจากคนที่เขามีประสบการณ์ใช้แล้วกี่วัน
สามสี่ห้าวันประมาณนั้น
ห้าวันแล้ว แต่ก่อนนะอืม
คือคือเริ่มเริ่มเริ่มเปิดใช้
อืม
ตอนตอนแรกก็ได้ได้อินไว้มาแล้วก็กองกองไว้เพราะว่าค่อนข้างยุ่งๆครับ
ค่ะ
คือตอนไปบาร์แคมป์พนมเปญเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เขาพูดเรื่อง
อืม
Google Wave กัน หมายหมายถึงว่าพูดว่าเอ้ย Wave Invitation ได้ได้กันเยอะแยะ ผมก็เลย ผมก็เลยเออลองมาเปิดดูแล้วก็ลองขุดดูจริงๆจังๆว่าจริง ๆ แล้วมันทำอะไรได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็
เออไหนไหนไหนไปพนมเปญแล้วที่นู่นเขามี
สัก อาทิตย์
สามจี กันแล้วจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับ เป็น สามจี ที่รู้สึกว่าจะเป็นคลื่น สองพันหนึ่งครับ
ก็คลื่นเดียวกันกับเรานี่แหละ ใช่ไหม
ผมผมผมไม่แน่ใจครับ แต่ว่าเขามีแล้วครับ
เออ แล้วเร็วไหม
ไม่ไม่ได้ลองครับคนชาวต่างชาติซื้อซิม
อ๋อ
สามจี ไม่ได้ครับ
อ๋อ
ได้ได้แต่ซิมธรรมดา
แบ่งชนชั้น แบ่งชาติ
ใช่ใช่ไม่ใช่
ชาติ <laughs> เออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เกี่ยวอะ
ไม่ใช่งั้น <laughs> มันเป็นกฎหมายครับ
<laughs> ทีนี้กลับมาที่เรื่องของเรา ห้า วันที่ใช้นะคะ แนะนำคนที่อาจจะได้อินไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มต้น ควรทำยังไงคะ
คือ ลองลองเล่นดูครับ คือไอเดีย Google Wave เนี่ย ผมคิดเองสั้นๆกับอาร์ตว่าจริงๆแล้วมันคือ Google Docs บวก Gmail บวก Google Talk
อืม
แล้วก็บวก ไอ อาร์ ซี Bot คือถ้าใครเคยเล่น
อืม
ไอ อาร์ ซี พวกอีกอีกศัพท์นึงก็แบบพวกเพิร์ดที่จะมีบอทที่ไว้ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะคล้ายๆอย่างนั้น
ค่ะ ทีนี้ถ้าคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับไอ้ที่บอกเลยอาจจะ Gmail นิดหน่อยคือตอบอีเมลจริงๆเนี่ย คิดว่าเขาจะทำความเข้าใจกับ Google Wave ได้ไหมคะ
น่าจะลำบากครับ เพราะว่าตอนผมเล่น ถ้าสารภาพตามตรงผมเขาเพิ่งเข้าใจ Google Wave แบบจริงๆ จังๆ ก็เมื่อวานครับ ว่า
เออหลัง
โหนี่ขนาด
ว่าว่าจะ
จากเล่นมาสี่วัน
เล่นมา
ทำงานยัง
นี่นะ
สี่วัน
ไงกับมันอะไรเงี้ย
มีมีทั้งเป็นทั้ง developer เป็นทั้งคนใช้ด้วยนะ
<laughs> คืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นพวกปรับตัวยากแล้วก็ติดอยู่กับภาพของอีเมลปกติ
อืม
อะไรเงี้ยคือคือถ้าเกิดคนคนได้ Google Wave เปิดมาเนี่ย มันเปิดมาก็จะคล้ายๆ Gmail ครับ มี Inbox มีอะไรนะหน้าที่ไว้ preview ดูข้อความในแต่ละ
อืม
ในแต่ละข้อในแต่ละ wave เขาเรียกว่า
ค่ะ
คือคือเปรียบเทียบว่าหนึ่งอีเมลเขาถ้าเป็น Google Wave เขาจะเรียกว่าหนึ่ง wave
ค่ะ
คือมันมันก็จะแบบว่ามีมีหนึ่ง wave เป็นเป็นกล่อง
อืม
ดูแล้วก็วิธีใช้ก็คือก็แค่เริ่ม wave ใหม่แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้เหมือน Google Docs แบบว่าแทรกรูปแทรกวิดีโอได้แทรก
ค่ะ
YouTube แทรกลิงก์ได้
อืม
แล้วสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือมันสามารถ ใส่คนหลายๆคนไว้ใน Wave นี้ได้
อืม
อย่างเช่นว่าอย่างอย่างอย่างยกตัวอย่างอันนี้ที่ผมลองกับอาร์ตก็คือว่าทำสคริปต์ของ MCOT ไม่ไม่ทำทำไอเดียคร่าวๆของเว็บเพื่อก่อนก่อนมาจัดรายการวันนี้ก็คือ
สำหรับจัดรายการวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีน้าก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คนมาสายต้องถ่ายหน้าใกล้
เดี๋ยวเห็นสิว
ๆ วันนี้วันนี้ถ้าใครมาดูคลิปย้อนหลังนี่ก็อย่าเพิ่งงงนะคะ ก่อนดูก็กินยาแก้ปวดหัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่างภาพเรานี่เป็น Google Wave ก็เลย Wave
โอ้โหเว็บ
Wave วิ่งไปเรื่อย
<laughs> มุมกล้องนี่จะเคลื่อนไหวไปมามาก
ไม่ได้ดูข่าว
อ่ะทีนี้
MCOT อยู่
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าได้ทำทำเป็นสคริปต์มา คือคือมันมีฟีเจอร์อะไรคะ แล้วทำไมทำสคริปต์นี่มันคืออะไร
มันมันมันไม่เชิงเป็นเป็นสคริปต์ครับเพียงแต่ว่าผมผมกับอาร์ตอยากได้ คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนตอนเริ่มมา MCOT ใหม่ๆเนี่ยผมจะใช้วิธีแบบใช้ Google Docs กับอาร์ตแล้วก็สรุปว่าวันนี้ควรจะ
อืม
เออพูดเรื่องอะไรบ้าง
มีประเด็นอะไรที่ต้องควรพูดอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าทีนี้ถ้าพอมันเปลี่ยนเป็น Google Wave เนี่ยมันก็ไม่ต่างจาก Google Docs มามากเท่าไหร่ แต่ว่าแต่ว่า
น้องโย จะเอาไมค์กระแทกหน้าวิทยากร
อ้อ
ทิ้งตา
เมื่อกี้อันนี้ถ่ายไว้ไหม
ชี้เป้า
ถ่ายไว้ครับ
เดี๋ยว ใครใครที่ดูย้อนหลัง
จะเห็นท่าผม
จะเห็น
ตามไหม
ไมค์กระแทกปาก
คือผมจะยกไมค์ให้เข้าใกล้ๆไง
เออจริงๆเรานึกนึกถึง Google Google Spreadsheet ก็ได้
เออ
อ่า ที่เวลาเราทำงานร่วมกันหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่า
มีใครอยู่บ้าง
มีใครอยู่บ้าง แล้วก็เซลล์ไหนถูกแก้อยู่มันจะวิ่งวิ่งวิ่งปิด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 
เออเออ
นึกนึกออกไหมเออ
ปิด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 
แต่ว่าคือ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 เราเราจะเห็นไงว่าแบบเซลล์ไหนที่มีเพื่อนเราแก้อยู่อย่าง
เหมือนวิ่งเปรี้ยวเลยอ่ะ ครับ
อืม
สมมติคุณเก่งแก้อยู่เนี่ยมันก็ไฮไลท์แล้วบอกว่าอันนี้เก่งแก้อยู่นะ
มันมันจะไฮไลท์อยู่
อืม
เออผมก็จะเห็นเนี่ยใช่ไหมไอ้
อืม
Google Wave ก็คล้ายๆกัน
Google Wave ก็จะคือนึกนึกถึงเวลาเราพิมพ์อีเมล เราเห็นชื่อเพื่อนเรากำลังพิมพ์อีเมลอยู่พร้อมกันในหน้าเดียวกันเนี่ยคือลักษณะจะคล้ายๆอย่างนั้น
ค่ะ อืมอืม ลักษณะนั้น อ่ะอันนี้เมื่อบอกเมื่อกี้บอกเป็นคอนเซปต์อีเมล
อืม
แต่เมื่อกี้นะคะ เห็นนะ หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับห้องแชทเลย แล้วก็ยังมีหน้าที่มันเป็นคลิปวิดีโอด้วย เออ มันลักษณะการทำงานมันเป็นยังไง คือถ้าเกิดว่าคนอธิบายว่า Windows คืออะไร ก็บอกเป็นเดสก์ท็อป เป็นโต๊ะทำงาน มีไอ้นู่นวางบนโต๊ะทำงาน ไอ้นี่วางบนโต๊ะทำงาน แต่ของ Google Wave มันเป็นยังไงคะ มันดูอลังการมาก
จริง ๆ แล้ว
เอาทุกอย่างรวมกัน
มันมันอธิบายยากเพราะว่าเพราะว่า
เออ
Google Wave เนี่ยมันจะประมาณว่าเออเป็นอีเมลอย่างที่มันควรจะเป็นนะ
อืมอืมอืม
เป็นเป็นเป็นอีเมลแบบคือคืออีเมลมันถูกคิดค้นเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วแล้วมัน
อืม
ซึ่งในสมัยนั้นมันยังไม่มีวิดีโอบนอินเทอร์เน็ต
อืม
ยังไม่มีไอคอนเซปต์เรื่องการ
อืม มันมีแต่ตัวอักษรอย่างเดียว
เอ่อแก้เอกสารร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็
คือบางทีอีเมลเวลาตอบไปตอบมาเยอะๆเนี่ย มันจะต้อง คือเราไม่รู้ว่าคนที่ตอบมาเนี่ยตอบพูดถึงตรงไหนของย่อหน้าของเนื้อหาอีเมลฉบับไหนก็ไม่รู้
ใช่หรือบางทีก็จะมีอ้างว่าเออสมมุติเราอาจจะส่งอีเมลว่าเฮ้ยนี่เธอดูวิดีโออันนี้สิ สนุกดีนะ
อ่า
อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นอีเมลปกติผมก็ต้องคลิกลิงก์
อืม
ไปดูวิดีโอ
อืม
อ่า
เราก็จะอยากจะถ้าอยากจะตอบอะไรกับเพื่อนเนี่ย ก็ต้องกลับมาที่อีเมลแล้วก็
แล้ว reply
ค่ะ
พิมพ์มา
ไป
reply ไป แต่ถ้าเป็นลักษณะ Google Wave เนี่ย ส่งอีส่งส่งวิดีโอให้ดูใช่ไหมมันก็ขึ้นในนั้นเลยให้ดู
ครับ
อืม
ดูเสร็จอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไปได้เลยทันที
อืม คือนึกภาพเหมือนตอนที่ Gmail มาถึง คนที่ใช้ Gmail เปลี่ยนจาก Hotmail มา Gmail เนี่ยจะรู้สึกว่า มันมี concept บางอย่างในการใช้งานอีเมลเปลี่ยนไป
เออเรื่อง thread
ใช่ เรื่อง thread
เออเรื่อง thread
ตอนนั้น
อืม
คือคืออันอันอันนี้คือบอกว่าถ้าถ้าพูดอีเมลซ้ำๆไปมันอาจจะไปผูกภาพกับอีเมล จริงๆแล้วมันก็มีทำได้มากกว่าอีเมลคือ
อ่า อืม
อืม
เอ่อมันเป็นให้ให้มองเว็บหนึ่งเป็นเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าเป็นเป็นอะไรกันแล้วก็
เออเหมือนโต๊ะทำงาน
ครับ
เราเรียกคนเข้ามานั่งยำอะไรสักอย่างบนโต๊ะทำงานด้วยกัน
ค่ะ
วางวิดีโอเขียนเอกสารอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเอ่อเรียกหุ่นยนต์มานั่งทำงานด้วย
ครับ
อ
อืมื
มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
หรือ
ทุกคนจะต้องมี Account ของตัวเอง
ใช่
ใช่ครับ
ที่เขาที่เรียกว่า Wave Account ของ Wave ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าในอนาคตถ้าใช้เยอะๆเนี่ย ก็คือ Account ของ Gmail นั่นเอง
คือตอนนี้
จริงๆตอนนี้ก็ผูกกันอยู่
เพราะว่าอย่างนี้ YouTube กับ Gmail ก็ผูกกันอยู่แล้ว
ผูกใช่ครับผูกคนอยู่ระดับหนึ่ง แล้ว
ใช่
ตอนนี้ใช่ไหม
แล้วก็จริง ๆ แล้วตอนนี้คือคนใช้ Google Apps
อืม
ของ Business กับ Non-Profit นะครับ
ครับ
ค่ะ
เขาเริ่มเปิดให้ request Google F Account ใน Google Apps พวกนั้นแล้วเพราะฉะนั้นก็คือใน
อืม
อืม
ในในอนาคตก็จะผูก
ก็น่าจะ Account ใด
Account
Account หนึ่ง
ใช่
ใช่
ก็เป็นการตัวแทนของตัวเรา
ใช่ครับ
เพราะอย่างจริงๆตอนตอนที่ผมได้ไอ้ Google Wave Account มาเนี่ยครับ
ค่ะ
คือผมยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนผมคนไหนมีบ้าง
ครับ
เออ
แต่ว่าพอผมล็อกอินเข้ามาครั้งแรกปุ๊บเนี่ยมันก็โชว์ขึ้นมาเลยว่าเออเพื่อนผมคนไหนมี Account ต่างๆบ้างโดยที่มันผูกกับไอ้ตัวเอ่อ
เฮ้ย
Gmail Contact List ของผม
Contact list ใน Gmail
จริงๆ มันก็คล้ายๆกับ Facebook เหมือนกัน ที่สมมติเราเออ่า
เออ
register เข้า Facebook มันก็จะมีอีเมลสารพัดเพื่อนเลยคนไหนที่ แต่อันนั้นมันเราเชิญนะ
แต่ว่าอันนั้นเราต้องเชิญไงแต่
เออ
แต่นี้มันมาเอง
ว่า แต่นี้มันมาเองเพราะว่ามัน
คือ
อ๋อ
เป็นของ Google เหมือนกันไง
เออเออ
ตอนนี้ผมมีเพื่อนอยู่เพียบเลย แล้วก็ประมาณว่าคือเพื่อนที่อยู่ใน Gmail Contact แล้วมี Google Wave มันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เลย
ใช่อัตโนมัตินะครับ
อืมอืมซึ่งก็ไม่ยากที่จะหาคนที่จะมาใช้ตัวเดียวกับเรา
ใช่ครับ
ไม่ยากเท่าไหร่
อืม ประโยชน์ของมันค่ะ อีเมลถ้าพูดถึงประโยชน์ของอีเมล เราก็คงจะรู้อยู่อีเมลมีประโยชน์อะไร
อ่า
แต่ด้วยความที่ว่ามันเปลี่ยนมันเป็นเว็บเนี่ยมันประโยชน์มันคืออะไร
อ่า ว่าอย่างอันหนึ่งของของเว็บคือว่าอย่างที่ที่คุยไปเลยคือว่ามันมันรวมการทำงานของเราในปัจจุบันเนี่ยให้มันมาอยู่ในที่ที่เดียวกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือแทนที่เราต้องใช้อีเมลอันนึง
อืม
ใช้เอ่อพิมพ์ spreadsheet อีกที่หนึ่งไปดูวิดีโออีกที่หนึ่งไปแชทกันอีกที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
อ่า
มันเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันอยู่ในหน้าจอเดียว
ค่ะ
ถ้าใช้ Google Wave แล้วตัดอะไรออกไปได้บ้าง
แต่ Google ก็คงตัดตัดได้ไม่ขาดนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมาช่วยเรื่อง
อืมอืม
Google Docs
อืม
อ่า
Google Talk
ค่ะ
อืม
Gmail
คือ Google Doc เนี่ยเลิกใช้ได้แน่นอน
เลือกเลือกไม่ได้เพราะว่าเพราะ
เริ่มไม่ได้
มันเป็นมันเป็นที่เก็บใช่ไหม
ว่ามัน export ไม่ได้
มันมันคือมันจะเป็นคือไฟล์เอกสารทั้งหมดใน Google Wave เนี่ยดึงมาจาก Google Doc ปะ
ไม่ครับไม่ คือคือเว็บเว็บก็จะเป็นเว็บต่างหาก
ไม่ไม่ นะ
เว็บก็เว็บเลย
คือคือผมผมเชื่อว่าในอนาคตคงจะต้องลิงก์กันเพื่อให้แก้ไขได้แต่ว่า
อาจจะต้องรวมกัน
แต่ว่าตอนตอนนี้มันมีบางอันเนี่ยที่ที่มันดูลิงก์ได้นะคือในเว็บนึงเนี่ยครับเราสามารถเอาไป
ครับ
embed ในในในเอ่อโฮมเพจของเราได้
คือ embed ทั้งเว็บ
เอา embed ทั้งเว็บเลยใช่
อืม
สมมติว่าเราเราเรามีเอ่ออยากจะทำหน้าเว็บอันนึงแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันสร้างหน้าเว็บอันนี้เนี่ย
ครับ อืม
ผมก็สร้าง wave ขึ้นมาอันหนึ่ง
อ่า
อ่าแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันพิมพ์ช่วยกันแก้นี้ แล้วผมก็เอาโค้ดของไอไอ wave อันเนี้ยครับ เป็นเป็น เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยไป embed ใน home page อันหนึ่ง
อืม
มันก็จะคล้ายๆ JavaScript อะครับ แล้วก็ทุกๆ
อืม
ครั้งที่มีเพื่อนผมหรือผมหรือใครก็ตามเนี่ยอัปเดต wave เนี่ย
ครับ
มันก็จะไปอัปเดตในหน้า home page นั้นอัตโนมัติ
อ่า
อ่าก็